โอ้ย เปลี่ยนแล้ว นุกปลา หาปลากันจ้า หาปลา มันบ่น้อยๆ นะคะ เออ เสื้อแรง เสื้อแรง เป็นเสื้อลำแล้ว พุ่นน่ะ เป็นนางน้ำไม่แล้วพุ่นน่ะปลา ว้าว เขาสะดุ้งแล้ว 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 ยก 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 ปูยกแม่ น้องนิก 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 นิก พี่ พี่ บักหลา พี่อยู่พี่ พี่ ปลาค่อพี่ พี่ ปลาค่ออยู่พี่ แม่นบ่ ย่างมาอีกลูก ย่างมาอีก นิก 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 พี่ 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 อยู่พี่ พี่ นี่ นี่ ย่างขึ้นมาอีก ย่างขึ้นมาอีก นี่ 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 ย่างขึ้นมาอีก เห็นไป ทางหน้า ทางหน้า ย่างมาอีกหน่อยหนึง นั่นละ นั่นละ เออ เอา เอา เร็ว พุ่นน่ะ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยบัดนี้ เอา จับได้บ่ จับได้บ่ พอเตอร์ลงไหม พอเตอร์ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เอาไปแล้วเจ เอา พุ่นน่ะ เจ ทางหลังนะเจ นั่น สองโตเลยแถวนั้น น้องนี่ เอาซ้อนน้องแม่ พุ่นน่ะ เห็นบ่ จับปลา เห็นบ่ ทางหลังน้องแม่น้องนิก เออ แถวนี้ละ แถวนี้ละ ควนมา ควนมาลูก มีอีกโตหนึ่งอยู่ แถวมือน้องเจ แถวนั้นล่ะ วังนึงนี่
มันหนัก มันมีน้ำมันก็หนัก ไปเอาปลาขึ้นไปมัน มันตายเลย ไป ไป
จับเอาแล้ว
อย่าลงไป อย่าลงปลา ปลามันขาว เขาห้อยมันอยู่หาบ่เห็นมันน่ะ นั่น เอาแต่แม่นข้างหลัง
พุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่เลย เจ๊จ้ามาเจ๊
แม่เจ๊ พุ่นน่ะเจ๊ เจ๊ไปแม่เจ๊ ไอ้บักเจ๊คุบ
จับเอาแม่ เออ ยังฮ้องเสย เจ๊ เจ๊ ทางหลังบักหลานี่ เห็นบ่น่ะ เห็นตาหาง โอ้
นั่นน่ะ ใส่คู่นั่น เห็นบ่คู่
บักหลาสิลงแต่ ฮะ ป้าเตอร์สิลงแต่ เจ๊ เจ๊ นั่น เจ๊ เจ๊ จับเร็วๆ จับเร็วๆ ฮึบ ฮึบ เอา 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 ลงน้ำแล้วบัดนี้ เบือน โอ้ย ยังมากรีดอยู่ ตะหลังไวๆ เลย เอาแม่เจ๊ เจ๊ เอาแล่นหนีปลาละบัดนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอานะ โอ้โห ฮึบ ฝากรับชมคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า